สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องน้ำมนต์นะคะ นี่เด็กดื้อเล่นน้ำนะคะ ที่ใส่ชุดสวยเล่นน้ำค่ะ ลองใส่อ่างอยู่นะคะ โอ้โอ้ผ่าผ่ารุดไปแล้ว <laughs> ดูชุดน้องนะคะ ชุดนะคะ
ดูว่าเราถึงก่อนจะค่อยใส่น้ำเอา ตกใจ
โอ้ โอ้ กำลังตื่นเต้นนะคะ
เร็ว
<laughs>
เร็ว
โอ้ โอ้ โอ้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  วิ่งวิ่งวิ่งไปแล้วค่ะ ตื่นเต้นนางกำลังตื่นเต้นกับอ่างนะจะไปนั่งเขาไปนั่งนะคะ โอ้ โอ้ เออ มาแตกดอกไปมันแตกไปเลยเพียง อ่าใส่ชุดโชว์วิ่งนะคะ อ่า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  ดีใจไหมเออจะชุดสวยนะคะวันนี้ เพิ่นตื่นชุดงามเพิ่น นี่ค่ะ
ชุดลิเก ชุดเก่าครับผมของกับเมียน้ำหวานครับ
ชุดเป็นชุดเก่าของคุณแม่เขาตั้งแต่คุณแม่เขาเด็กๆนะคะแล้วก็เราเลยเอาที่เป็นเศษผ้า ที่เป็นผ้าเหลือนะคะแล้วก็เอามาตัดให้นางนะคะ อ่าเอามาตัดให้มันเป็นชุดเล็กๆนะคะให้กับน้องน้ำมนต์ใส่ สงสัยนางชอบนะ อืม ชอบแต่งแบบนี้นะคะไม่ชอบโบ สงสัยไม่ชอบกระโปรงนะคะ ชุดนี้ไม่ใช่ชุดกระโปรงค่ะเป็นผ้าผ้าค่ะผ้าทาบอะเนาะ
ค่าแห่งาน
ผ้าเหมือนเหมือนชุดแห่งานนะคะ ยังงงอยู่นะคะว่าอะไรอยู่ในหัวนะคะ อ่า วิ่งนะคะวิ่งตามพ่อนะคะโอ้ ขาลอยอยู่นึง <laughs> วิ่งนะคะวิ่งออกกำลังกายกับพ่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นางดีใจได้ชุดใหม่ <laughs> หยอกพ่อค่ะ
อีหนู
หนูเป็นอีหนูนะลูกหนูไม่ใช่บักหนูนะลูกนะ หนูชอบชุดนี้ไหมคะแต่แม่จะไปตัดให้เอาสีอื่นตัดด้วย ดันโพแม่เออ
อย่านอน
ไม่ฮัก เออ
รอ
มักยอกมักหยอกค่ะ ชอบแกล้งพ่อ
อืม
ก็วันนี้ก็เอาน้ำเศษน้อยๆให้ในอ่างก่อนเนาะควันลอยเนาะแต่ให้นางชินก่อนนะคะให้นางชินก่อนแล้วก็จะได้ใส่ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ดูท่าทางน้ำมนต์ก็จะนั่งอ่างเลย ชอบเล่นน้ำ ชุดตัวนี้สงสัยสวยมากนะคะ ตะเอ วิ่งวิ่งไปวิ่งมา ชื่อคือมาโปกหนาลูกข่อยขึ้น นี่ค่ะ ลองให้ใส่ชุดนี้ก่อนถ้านางชอบแบบนี้แม่ควานจะไปตัดมาให้อีกสักชุดนะคะ จะสงสัยน้ำมนต์ไม่ชอบโบค่ะ นะคะแม่แม่สงสัยน้องน้ำมนต์ไม่ชอบโบ ตาใสแป๊วเลยนะคะเด็กอ้วน อ่ามีความสุขนะคะ เออดึงเดี๋ยวเดี๋ยวนางก็จะพยายามดึงผ้า อันนี้ก็ได้เอาทรายนะคะไปให้นางเล่นในคอก นะคะแต่ไม่ใส่เยอะนะคะให้นางเล่น เดี๋ยวนี้กินกล้วยเริ่มเก่งแล้วนะคะ แม่ควานก็ไม่ต้องป้อนนางก็หยิบกินเองได้นะคะ หัวนมแล้วมั้งนะ อ้อนแม่อีกแล้วนะคะ สงสัยจะกินนม อืมหิวนมค่ะ เติมพลัง เติมพลังเสร็จก็มาเล่นใหม่เล่นใหม่แล้วก็เติมพลังแล้วก็นอนค่ะ วันนี้นะคะแม่ควานก็ได้มาพานำพาแม่ๆนะคะ มา เห็นความทะเลนของน้องน้ำมนต์ความน่ารักของนางตามภาษานางเนาะ นะคะตอนนี้นะคะน้ำก็เริ่มจะลดแล้วนะคะหน้าบ้านนะคะแต่ว่าบริเวณหลังบ้านน้ำก็ขึ้นอยู่ค่ะ ก็ขอบคุณกำลังใจดีๆนะคะ จากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจในช่องของเรานะคะขอบคุณกำลังใจดีๆจากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องน้ำมนต์เสมอมานะคะขอบคุณทุกๆท่าน ที่มีความรักความเมตตานะคะให้กับน้องน้ำมนต์และแม่ น้ำหวานตลอดมานะคะสำหรับคลิปนี้แม่ควานก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ